เอาละวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องปธ.9องค์นี้นะที่ ออกมาทำคลิป บอกว่าอาจารย์เบียร์สอนธรรมผิด สอนธรรมไม่ถูกต้องไม่ไปตาม องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะใช้วาจา ที่ไม่เหมาะสม ผมคิดว่านะ แล้วเขาก็พูด18ประการอะไรเขาบาป18ประการพูดไปโยงไปถึงเรื่องเดี๋ยวผมจะพูดต่อไปเดี๋ยวผมพูดเรื่องนี้ก่อนเรื่องคำพูดก่อน คำพูดของอาจารย์เบียร์ เขาพูดหยาบก็จริงนะเขาพูดด่าก็จริงนะ แต่ผมว่า มันเข้าถึงไงมันทำให้คนเข้าถึง คนโง่ๆอย่างผมเข้าถึงไง ทำให้คนโง่ๆอย่างผมเข้าใจง่ายไง ไม่ใช่ไปเทศอย่างท่านเนี่ยขนาดคลิปของท่านที่ทำออกมาเนี่ย ถ้าผม ไม่อยาก จะรู้ว่าท่านพูดอะไร เพื่อที่จะมาแก้คำพูดของท่านนะผมไม่ดูผมดูแป๊บเดียวผมก็ปวดหัวแล้วท่านพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย พูดแบบ ไปไหนก็ไม่รู้สอนทำแบบท่านอย่างเงี้ยนะ มันเป็นธรรมะไหมมันเป็น แต่คนมันอยากฟังไหมไม่อยากฟัง แต่ตรงกันข้ามกับอาจารย์เบียร์ไงอาจารย์เบียร์เขาสอนปุ๊บ เขาพูดตรงเป๊ะตรงเป๊ะมาเนี่ยมันกระชากจิตวิญญาณให้คนมันคิดได้ไงเขามีวิธีในการสอนธรรมธรรมะเนี่ยใครสอนก็คือธรรมะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ไม่ว่าใครทั้งนั้น ใครพูดในธรรมก็คือธรรมะ ไม่จำเป็นหรอกต้องเป็นพระจบปริญญาเก้าอย่างท่าน ขนาดปริญญาเก้าอย่างท่านยังไม่มีคนฟังท่านเลย ไอ้ที่เขาไปดูคลิปท่านเนี่ยเพราะอะไรก็เพราะท่านมาแฝะอาจารย์เบียร์ไงมันเป็นการ ก็ไม่ต่างอะไรกับเกาะกระแส ท่านจะมาเกาะกระแสทำไมทำไมท่านไม่สนับสนุนฆราวาสสอนธรรมกันเองในเมื่อท่านไม่มีปัญญาที่จะดึงคนไปฟังธรรมะในแบบของท่านได้ ท่านก็ต้องสนับสนุนโยมสนับสนุนฆราวาสสิ ท่านจะออกมาขัดแย้งทำไมเขาขัดผลประโยชน์ท่านหรือไงหรือว่าเขาไปข้ามหน้าข้ามตาพระปธ.9เพราะเขาเป็นแค่ฆราวาสเหรอ อันนี้ ผมไม่อยากจะก้าวล่วงมากเพราะท่านก็ยังเป็นพระอยู่นะผมก็ยังนับถือว่าท่านเป็นพระ แต่สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะพูดคือท่านบอกว่า อาจารย์เบียร์ สอนผิด ในการที่มา บอกให้คน ไม่ศรัทธา ในพุทธคุณของพระ ห้อยคอหรือพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ ผมคิดว่า เขาแค่ออกมาเตือนสตินะ ให้คนมันตั้งสติ การจะเชื่ออะไร ให้มีสติในการเชื่อเขาไม่ได้บอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีจริงนี่ เขาแค่เตือนสติว่า มันก็จริงไหมล่ะ เอาสมมุติว่าง่ายๆเลย สมมุติว่าผมเนี่ย ผมเอาอย่างนี้ก่อน ผม ห้อยพระผมศรัทธา ในพุทธคุณอยู่ตลอดเวลา และผมก็นับถือศรัทธาหลวงปู่ที่บ้านผมหลวงปู่ริมรัตนมุนีแต่ท่านสวรรคตไปแล้วหลวงปู่หงท่านก็ไปแล้ว ผมก็ยังศรัทธาอยู่นะ แต่ ผมก็ยังฟังอาจารย์เบียร์เพื่ออะไรเพื่อเอาหลักความจริง มาขัดแย้งมาเตือนสติผม เอาอย่างนี้ ในปัจจุบันเนี่ยพระเครื่องเนี่ยที่เขาห้อยคอกันเนี่ยราคา100 ล้านเลยอ่ะ ผมพูดถึงราคา100 ล้านนะหลวงพี่ปธ.9ห้อยคอพระองค์ละ100 ล้านศักดิ์สิทธิ์นักศักดิ์สิทธิ์หนาเนี่ย แต่ไอคนห้อยอย่างสมมติว่าเป็นผมแล้วกัน ผมแม่งแดกเหล้า เมาแม่งไม่มีสติอ่ะแต่กูขับรถเหยียบแม่งมิดด้ามไปชนบวกกับเสาไฟฟ้า รถบี้คอผมขาดผมถามหน่อยพระองค์ละ100 ล้านเนี่ย มีปาฏิหาริย์ให้ผมรอดตายได้ไหมในเมื่อผมคอขาดไปแล้ว การห้อยพระเนี่ยอาจารย์เบียร์ให้ พูดให้เรามีสติในการศรัทธาคือ ทุกอย่างอ่ะ มันจะศักดิ์สิทธิ์ได้อ่ะมันจะมีปาฏิหาริย์ได้คืออยู่ที่ตัวเราหรือเปล่า เราห้อยพระเพื่อเตือนสติเราหรือเปล่าไม่ให้เราประมาทหรือเปล่านั่นแหละผมคิดว่าตรงนั้น พระพุทธรูปพระอะไรก็แล้วแต่จะคุ้มครองเราก็ต่อเมื่อเรามีสติ ไม่ประมาทกับชีวิต ไม่ได้ว่าไปคุ้มครองคุณใส่พระราคา100 ล้านไปปล้นเขาตำรวจยิง เนี่ยทะลุหัวกระบาลจะรอดไหมล่ะ พระคุ้มครองคุณไหมล่ะ มีสิ่งดีๆมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วแต่คุณไปทำปฏิบัติตัวชั่วๆพระจะคุ้มครองไหมล่ะ เขาเตือนสติให้รู้ว่าควรจะทำยังไงห้อยพระแล้วให้รำลึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วให้เราไม่ประมาทกับชีวิตหรือเปล่า ลงประเด็นหรือเปล่าพูดไปพูดมาผมฟังไปแล้วเนี่ยคลิปของท่านเนี่ย ก็วนไปปกป้องไอ้พวกที่เดรัจฉานวิชานั่นแหละ <coughs> ไปปกป้องพวกขายพระนี่แหละ หรือว่าท่านมีเอี่ยว หรือว่ามันขัดผลประโยชน์ของท่าน ที่จริงมันไม่ใช่กิจของท่านเลยกิจของท่านคืออะไรปฏิบัติตัวให้มันดี ให้สมกับปธ.9ไม่ออกมาแฝงคนอื่นไม่ออกมาวุ่นวายกับทางโลกทางโลกเขาจะทำอะไรกับเรื่องของเขาในเมื่อท่านพระปัจจุบันเนี่ย มันไม่มีคนฟังเพราะอะไร พระส่วนน้อยมั้งส่วนน้อยก็ได้ให้เครดิตนิดนึง ที่ไปทำตัวเร็วๆชั่วๆเนี่ย ผมว่าท่านน่ะเอาปธ.9ไปสอนในพวกนั้นน่ะไปสอนพระเรื่องกันนั่นแหละไม่ต้องมาออกมาอะไรกับฆราวาสหรอก มันไม่ได้มีผลดีกับท่านหรอก มีคนชมท่านกี่คน มีก็มีพวกเดียวกันนั่นแหละไม่กี่คนนั่นแหละ แต่คนที่มันตื่นแล้วเนี่ย ไม่ฟังหรอก ผมฟังท่านเพราะอะไร เพราะผมจะมาพูดย้อนกลับไปไง อย่าทำให้ คณะสงฆ์มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินไปกว่านี้ อย่าทำให้ พุทธศาสนาล่มจมเพราะ แค่คนไม่กี่คน ทำไมฆราวาสสอนธรรมมันบาปเหรอบาปก็ปล่อยเขาไปดิ มันก็ไม่ได้ไปบาปบนหัวบาเรียนเก้าที่ไหนอะ บาปก็บาปตัวเขา แล้วท่านไปเกี่ยวอะไรกับเขาอ่ะ ท่านจะสอนในถูกต้องของท่านก็สอนไปไม่มีใครว่าอะไรท่านหรอก แต่แบบเนี้ยการออกมาพูดแบบเนี้ยคือ มาเกาะกระแสไงเขาเรียกว่าเกาะกระแส มันไม่เหมาะสมกับพระเหลือง ก็ ผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะหรอกบาปกินกระบาลเยอะแล้วตั้งแต่ ไอ้พระปีนเสาแล้วนั่นน่ะ ท่านก็จะไปยกยอกับไอ้นั่นแหละ พระปีนเสาอะไรพวกนั้น ไม่ปธ.9ผมถามหน่อยปธ.9เนี่ย กับปธ.ไอ้ปธ.9แพรรี่เนี่ยกับท่านเนี่ย ที่เดียวกันไหม ทำไม คนที่ได้มาท่านก็ได้มาอีกแบบหนึ่งแพรรี่ก็ได้มาอีกแบบหนึ่ง เรียนที่เดียวกันหรือเปล่า อันนี้ผมฝากคำถามนะผมก็ไม่อยากก้าวล่วงหรอก แล้วก็ ไม่มีอะไรมากก็ขอโต้แย้งแค่นี้แหละเดี๋ยวมีคลิปใหม่เดี๋ยวอันนี้แค่3ข้อ ยังเหลืออีกตั้ง15ข้อ ฝากด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ